ຄືຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໄປໃສ່ກະຈູງເລີຍ
บ่เห็นหุ่งเนาะ ระวังบ่บ่บ่กุ้งย่านแต่เวลา ขึ้นลงอะไรพี่น้อง สังเกตผู้เบิ่งว่าเพิ่นนะบ่บ่ซานเพิ่นบ่ได้มีอิหยังคั่นเลยแล้วก็เครื่องใช้ก็มีมีเท่านี้บ่
มีแต่ที่
มีมีหยัง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เออจะป้องแจ้งแป้งอยู่ นี่ก็แป้นพี่น้องเบิ่งเบิ่งแป้นเพิ่น เวลาเจ้าโอ้ยเมียเจ้าย่าง เคยเคยบ่สลบบ่เคยบ่
ลูกนี่เลยสลบ
ลูกบ่สลบโอ้ลูกลูกสาวแล้วสลบบ่
มันโมมีเนาะ
มันนั่นน่ะ
ลูกสาวสลบตลอดแล้ว
เอาเฮาเฮาขอถามด้วยอย่าว่ากันเด้อเจ้าการหาหากระสร้างอยู่บ่เฮ็ดก็หาอยู่บ่
มันก็หาอยู่หาบ่พอได้พอซื้อข้าวซื้อกิน พริกเกลือนัวนี่แหละ
ก็ เข้าเข้าใจอยู่เข้าใจความรู้สึกคือว่าคือว่าอะไรพี่น้องเราก็มี
เมียก็บ่เห็น
เมียเมื่อบ่เห็นหุ่ง
ผู้เดียวหามันสิเริ่มกิน
ก็ หาผู้เดียวแล้วก็เจ้าก็ต้องแบ่งเวลาเบิ่งเมียเบิ่งลูกเนาะ
เออ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้บ่าวกุ้งเอาเครื่องช่วยเหลือมามาช่วยครอบครัวหาแม่ลูก ที่ลูกสาวเพิ่นพิการกันเลยได้ยินเพิ่นเล่าให้ฟังว่ามีครอบครัวหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่เพิ่น ขาดเขิน คือเพิ่นมีลูกชายคนหนึ่งและเมียเพิ่นตาบอด แต่ว่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลยตาบอด แต่ว่าเฮือนเพิ่นกำลังแน่นอนขาดขาดแต่ว่าบ่กุ้งก็สิลองมา ให้เพิ่นไปลองมาสัมภาษณ์มาถามไถ่เพิ่นน่ะคือมาฮอดแล้วพี่น้องเฮือนเพิ่นแต่ว่าบ่กุ้งเขายังบ่ทันเข้าไปเลยเจอเอิ้นไปจะเข้าไปพร้อมกันไปถามไถ่แล้วก็ถามเพิ่นว่าเป็นมาจังใดที่ไปที่มาเป็นจังใดพี่น้องไปพี่น้องไปนำกัน อยู่บ่อยู่เฮือนบ่
เพื่อน
สบายดี
ไปดิ
ได้ผู้ใดเจ้าของเฮือน
ไปนะ
มามาพี่ อันนี้เป็นไผนี่ลูกชายมัน
มา
ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวโอ้ไปคือลูกชายผมสั่น
ลูกชายคุณยังไม่มา
ก็ค่อย ยังมาถามเจ้าก็มีคนว่าให้ค่อยฟังว่า เป็นนักแสดงที่แต่ค่อยก็สิมาถามเจ้า ว่ามีเมียตาบอดแม่นบ่
แม่น
โอ้ แล้วเมียอยู่ไส
เมียอยู่เฮือนพุ่นแหละ
อยู่อยู่อยู่เทิงนี่บ่
แม่น
โอ้ อันมื้อนะค่อยค่อยมาหาเจ้าเทื่อนึงแล้วแต่ว่าเจ้าบ่อยู่เจ้าพาเมียจะไปไปรักษาแม่นบ่
ไป
แล้วมามื้อใดจะมามื้อใด
มาวานนี้
โอ้ มาวานนี่พี่น้องก็ที่แรกๆก็บ่กุ้งว่าสิมาหาเพิ่นนี่แหละพี่น้องแต่ว่า เพิ่นบ่อยู่ก็เลย ไปหาครอบครัวนะก่อนแล้วบัดนี้พอดีเพิ่นมาพอดีก็เลยสิมาถามเพิ่น ก็สิมาถามเพิ่นเลยไปไปเบิ่งเมียไป ไปเบิ่งไป ขึ้นไปง่ายไปขอขึ้นขออนุญาต
ขึ้นเลย
ขออนุญาตเด้อ
เออ
ได้ใช่เมียเคยได้ยินเสียง
เป็นยัง อยู่เฮือน
ไหนผู้ใดมาหลายผู้นี้บ่โอ
โดยสบายดี
้ สบายดี
สวัสดี
สบายดีล่ะแม่นบ่ล่ะ
สวัสดีไปนะ
อันนี้ลูกลูกสาว
เออลูกสาวนะ
โอ้ยส่ง
ลูกสาวลูกชายไปลิ้น
ส่งกับบุญปิดปิดได้ปิดได้พี่น้องค่อยเห็นปิดได้ปิดทางเครื่องนี้ปิดปิดได้บ่มีเครื่องหนึ่งโอ้ยบ่กุ้งกะบ่ได้ถือมาเผื่อซ้ำเดี๋ยวสุดสุดหน้าสิมาเบิ่งมีเฮือนจะบ่
โดย
เจ้าอยู่นี่จักปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วบ่และคือคือว่าตาก็ปกติอยู่เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
บ่เห็นบ่เห็นปกติแต่เราบ่เห็นเลยนะ
โอ้ขอขออนุญาตเด้อ
เออ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นบ่เห็นหุ่ง
บ่เห็นเลย
อ่ะเจ้าเจ้าอาศัยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงซื่อ้
โอ แม่นที่พี่น้องสังเกตสังเกตตาเพิ่นตาเพิ่นสิเป็นแบบขาวๆจักจักปีแล้วเพิ่นเพิ่นเป็นอย่างนี้
สองปี
สองปีสองปีปลายแล้ว
คือเฮาหั่นเด้อเฮาเฮามีหมู่อยู่อยู่บ้านเจ้าแหละกองจันทน์ได้ฮู้บ่กองจันทน์
โอ้มัน
เพิ่นเป็นครูเพิ่นเล่าให้ฟังว่าอยู่บ้านเนี่ยมีแบบขาดเขินแบบทุกข์ยากแฮงอะนะเลยมื้อนะข้อยตั้งใจมาหาจุเจ้าแล้วต้องตั้งใจเข้ามาหาแต่ว่าจุเจ้าเขาก็บ่อยู่แล้วก็ข้อยก็เลยไปเบิ่งครอบครัวผู้นั้นก่อนนะเพิ่นได้ยินข่าวว่าเจ้ามาก็เลยมาถามไถ่มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องว่าเป็นเป็นจังไดนี่ข้าวกินได้แล้วบ่เนี่ย
กินแล้ว
กินแล้วอันนี้ลูกสาวที่แรกบ่กุ้งเห็นในคันใดคิดว่าเป็นลูกชายพี่น้องมาถามหาลูกสาว
ลูกชายผู้ไปลิ้น
ลูกชายลูกกบ
โอ้จะมีลูกจักคนนี่
สอง
มีลูกสองคนและแล้วเจ้าหาอยู่หากินจังได
หาอยู่หากินกับ
หาการกบกันเขียด
ไป การกบการเครียดนี่แหละก็บ่พอมีนะไปหาการกบการเครียด
อืมคือว่าได้เดี๋ยวนี้เนาะสมัยนี้มันก็ยากยากเลยพี่น้องกบเขียดกับบ่หลายคือแตะกี้
หาก็ยากคือแต่เก่ามันหามันสบายนะ
คือช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เล่นบ่
บ่ได้เลยไปใส่กระจูงแล้ว
บ่เห็นหุ่งเนาะระวังบ่บ่บ่กุ้งย่านแต่เวลาขึ้นลงอะไรพี่น้องสังเกตผู้เบิ่งว่าเพิ่นนะบ่บ่ซานเพิ่นบ่ได้มีหยังคันเลยแล้วก็เครื่องใช้ก็มีมีเท่านี้บ่
มีแต่นี้
นี่นี่อุ้ย
มีมีหยังเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเออจะป้องแจ้งแป้งอยู่นี่ก็แป้นพี่น้องเบิ่งเบิ่งแป้นเพิ่นเวลาเจ้าโอ้ยเมียเจ้าย่างเคยเคยบ่สลบบ่เคยบ่
ลูกนี่เลยสนุก
ลูกบ่สลบโอ้ลูกลูกสาวเราสลบบ่
ลูกมันบ่มีเนาะ
มันนั่นนะ
เออ
ไปหาเก็บเอาปีกอีกนะ
ลูกสาวสลบตลอดนะ
เอาเฮาเฮาขอถามเด้ออย่าว่ากันเด้อเจ้าก็กะหากะสร้างอยู่บ่กะเฮ็ดกะหาอยู่บ่เงินคำนี่นะ
มันก็หาอยู่หาบ่พอได้พวกชื่อข้าวชื่อพริกพริกเกลือพริกนัวนี่แหละ
ก็เข้าเข้าใจอยู่เข้าใจความรู้สึกคือว่าคือว่าแล้วพี่น้องเราก็มี
เมียก็บ่เห็นหุง
เมียแม่เป็นหุ่ง
ผู้เดียวหามันสิบ่กลมกิน
ก็ หาผู้เดียวแล้วก็เจ้าก็ต้องแบ่งเวลาเบิ่งเมียเบิ่งลูกเนาะ
เออ เอออยากไปไปหาเงินใกล้บ่เป็นไปมื้อนี้
เจ้าเจ้าก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่
เออ
ดีดีดีสู้ชีวิต
อยากไปใกล้ไป
เก่ง เดี๋ยวมามา
อยากไปอีกสิตักน้ำหนึ่งข้าวหนึ่งเ
ขอขอขอจับกล้อง มาเบิ่งพี่น้องทางนี้ เบิ่งมาเบิ่งทางด้านนี้ เบิ่งเฮือนเราทางใน คน มัน มันบ่ถือมันบ่แม่นผ้าซ้ำพี่น้องมันแนมสอดมันเลยเห็นบ่ มันยามหนาวยามฝนนี่บ่บ่เปียกบ่
เปียกหมดแล้ว
โอ
เปียกหมด้แล้วฝนตกจะหน่อยก็เปียกหมดแล้วนี่ ลมก็บ่มีมันอยู่แล้วเช้าลมหมดแล้วจึงได้นอนลุกก่อนแล้ว
อืม ใส่ ไตตนลูกเนาะ อีตนลูกสาวเจ้าล่ะอีตนเมียเจ้าแหละความเป็นป่องพี่น้องสังเกตพุ่นน่ะเพิ่นย่างนี่เพิ่นบ่เห็นหุ่งมันสลัวแล้วอะไรนี่ โอ้ เพิ่นนอนเพิ่นก็นอนนอกนี่บ่เลยว่าข้างในคือว่าเป็นห้องนอนนี่บ่ทางใน
เออ
เป็น
อืม
นอนทางใน
มันทางในทางนอกเนาะ อันนี้นะพี่น้องเบิ่งนี่ มีจุดเดียวโอ้เดี๋ยวสิเบิ่งสิเบิ่งเด้อพวก สิเบิ่งพวกอะนะคันว่าได้ผ้ากระแตะเนาะปิดเนาะจักจักแผ่นประมาณสามเนาะ อันนี้เจ้าเฮ็ดแต่ได้เจ้าสานเองบ่นี่
เออสานเอง
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังอันนี้
เนี่ย
ใบตอง
ผ้าใบตองเนาะ
หาใบตอง
เอาใบตองมาสานโอ้พี่น้อง แนมนี่ซอดเลยนะแนมมาโอ้ยเป็นมีลูกสาวทำเจ้า จักปีแล้วลูกสาวเท่าไหร่บ่ปี
ฮอดได้สองปี
สองปี
สองปีแล้วผู้หนึ่งได้จักปีแล้ว
ผู้หนึ่งห้าปีบ่
คนนึงฮะ ห้าห้าปีสี่ปีเนี่ยประมาณสี่ปีสี่ปีปลาย
ห้าปีสี่ปีอ๋อแล้วเพิ่นไปใช้ในผู้อยู่ซ้ำ
พูดอาบน้ำอยู่ในกะ
<laughs> อยู่เพิ่นบ่เอ้ยเดี๋ยวๆ
ลูกก๊กคนน่ะ
เห็นเห็นลูกเห็นน้ำติ่งอยู่อาบน้ำจังนะบ่ อ๋อลูกกกนะลืมถามผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายลูกชายเนาะ
อืม
ลูกชายกกแล้วก็ลูกสาวหลา อ่ะอ่ะ
ทั้งสองคนนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้ไอ้หน่อย อ่าขอโทษขออภัยได้พี่น้องนะถ้าผิดพลาดบ่ได้ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ มีโอกาสก็เลยเข้ามาหาเพิ่น ก็เลยมาถามไถ่ถามข่าวว่าเป็นจังใด นี่แหละพี่น้องชีวิตคนเฮาเกิดมาต้นทุนมันบ่คือกันพี่น้องมันต่างกัน การเล่ากับถามชาวบกุ้งถามคลินิกกับถามไทยก็ถือว่าเพิ่นน่ะ ดุอยู่พี่น้องเฮ็ดหาอยู่เท่าเท่าแต่ว่าเวลาเราหาบ่มีจะไปหาเงินไกลก็บ่ได้พี่น้องคือฮู้อะไรเมียตาบอดแล้วก็มีลูกน้อย คือลาวหา ไปหากินแน่บ่หากินแน่อะไรก็
แม่น
หาคือว่าน่าสิไปจักชั่วโมง
เดี๋ยวสิหาเงินแถวนี้ก็
หาจังได้เนาะ
พอได้พอจบที่มุกพริกเกลือพริกนัวละ
โอ้ย มันมีปัญหาดอกบ้านเฮาบ่แม่นตังว่าดอกพี่น้องคือว่านี่แหละมันบ่มีแนวหาเขาสิตัดไม้ทำลายป่าก็เขาจับเขาจับแม่นบ่
ว่าสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดรายการ บ่ได้
อ่าบ่ได้ อาสิจับเจ้านั้นเนาะไปหาตัดไม้ทำลายป่า นั่นแหละเนาะ มื้อมื้อมื้ออื่นบ่เดี๋ยวว่างๆอ้ายสิเบิ่งเด้อเครื่องงามๆเด้อมาให้เจ้าเด้อ นี่ง่ายๆ อันนั้นพูดน่ะจักสำหรับเด้อเจ้านะเฮาสิไปเบิ่งจักสำหรับเฮาสิเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังมาเด้อ เครื่องเครื่องนุ่งเจ้าได้เอื้อยมีอยู่บ่นุ่งเจ้า
อันนี้ผู้ผู้ผู้ยืนคำแอลฮะ
มีมีจักชุด เครื่องนุ่งของถือเจ้านะ
บ่มีนะ
บ่มีแล้ว
มีแต่เสื้อผ้าเขาให้มีแต่เป็นนี่เลยใส่ไป
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งให้เด้อ
โดย
เออผู้นี้คือกันเดี๋ยวสิเบิ่งละเด้อ
โดย
เบิ่งเบิ่งให้นำแต่ละคน แล้วก็สิเบิ่งพี่น้องว่าขาดเหลือหยังขาดขาดเหลือหยังไง ก็ แหละว่าผู้นั้นอันนั้นแล้วมาเบิ่งผู้นี้ ครอบครัวนี้แฮ่งแฮ่งกลัวครอบครัว
กลัวเลย
อันที่บ่กุ้งซอยไปวัง
ว่าผู้นั้นนี่
มื้อนั้น อันผู้หาแม่ลูกน่ะก็กับซ้ำๆกัน ซ้ำๆกันต่างแต่ว่าเรามีเฮือนเนาะ เราก็มีลูกพิการปลาบ่ได้กันต่างแต่ว่าเราเฮือนเราก็ในที่ว่าแน่นหนากว่าเจ้าอยู่มีสังกะสีเจ้าบ่มีเลยมุงหญ้า มุงหญ้าอยู่ทำได้ฝนตกแห้งก็ไปเลยพี่น้อง
ไปเลย เจ้าสิว่าสิไปเกี่ยวหญ้าก็บ่เป็นไป
โอ้ย
มันยากนะ
เกี่ยวหญ้าใช่
ว่าสิซื้อ
มีบ่มีบ่แถวหญ้า
มีก็อึดเลย
อ๋อ
เกี่ยววันเถอะวันละน้อยเป็นมอน
มันบ่มีดอกถ้าถ้าเบิ่งแถวนี้มันบ่แม่นป่าป่าหญ้าคามันเป็นแบบ
มันบ่มีนะ
แบบโคกแบบดงพี่น้องก็
ว่าสิซื้อสังกะสีเงินก็บ่มีซื้อข้าวกินก็ยังบ่กุม
อืม เออเฮาลืมถามมันเข้าน้ำไปกับเข้าจังซี่เฮ็ดนาบ่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
ข้าวหัน
บ่มีเฮ็ด
หน้าก็บ่มีนะ
นาก็บ่มีพี่น้องเอาแล้วเจ้าจังได๋จ้ะเข้าน้ำ
ว่าซื้อกินซื้อทีละน้อยเออชาวให้
ข้อกินมันเจอข้าวให้ เทื่อละถ้วยสองถ้วยแม่ย่าให้แล้วก็กินนำ
ซื้อ สี่ห้าสิบแสนกินแบบนั้น
แม่ย่าก็บ่มีนาคือกัน
ว่าสิเฮ็ดให้ก็เฮ็ดบ่ได้
โอ
เฮ็ดผู้เดียว้เฮ็ด
เพิ่น หญ้าอยู่หญ้าก็บ่มีนาคือกันบ่ได้เฮ็ดนา หาซื้อกลุ่มไปกลุ่มมันเข้าใจเขาจะบ่ว่ากันเนาะ
กุมไผกุมมัน
เพิ่นก็คือว่าแล้วครอบครัวไปก็ทุกข์ยากคือกัน เอาเอาจังซี่เด้อเฮาก็สิซอยอันนี้คือ ซอย ซอยไปก่อนเดี๋ยวเฮาก็เบิ่งสิลมกับผู้ใหญ่เพิ่นว่า สิซอยหยังเพิ่นได้แน่ก็ถ้าว่าผู้ใด อยากช่วย เหลือก็บ่กุ้งก็ยินดีได้พี่น้องเด้อว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นด้านใดก็ติดติดต่อมาได้บ่กุ้งก็ยินดี ต้อนรับ ทุกคนบ่กุ้งก็สิเป็นสะพานบุญให้ถ้าว่าบ่มีผู้ใดแต่ว่าอันนั้นก็บ่กุ้งก็สิซอยในเรื่องซอยบ่กุ้งซอยอยู่แล้ว ก็คือเห็นแล้วพี่น้องเพิ่นก็บ่มีหยังคันเฮาสิปล่อยปละละเลยไปก็มันก็ เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เห็นแล้วอยากอยากช่วยเหลือเนาะ อยากสิมีเงิน เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
ได้ยินแม่ว่าว่าถึงเจ้า ไปว่ามีคนจะมาช่วยแล้วว่ะ
เฮาเฮามาหาเจ้ามื้อนั้นว่ามาหาเจ้าก็พอดีเจ้าบ่อยู่ เจ้าพาเมียจะไปปัวคือว่าแม่นบ่ก็เลย ก็เลยบ่ได้มาก็พอดีมื้อนี้แหละมื้อนี้ก็เฮาเอาอันนั้นมาพอดีเพิ่นว่าเจ้ามาแล้วเด้อเออเฮาก็เลยมาแวะมาเยี่ยมยามเบิ่งมานะเบิ่งอ่ะเด้อเอานี่ เงินจำนวนนี้ให้ให้เจ้าเอาไว้ซื้อของอยู่ของกินสู่ลูกสู่เมียกิน
ใจใจ
แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเด้อเฮาสิเบิ่งว่าสิช่วยเหลือเจ้าได้แน่ เฮาก็สิเบิ่งอีกแต่ว่าเป็นเสื้อผ้านี่ ก็คันสิทันบ่มื้อยังมีเวียกต่อ ก็ประมาณ สองสาม มื้อเนาะเฮาเฮามาเนาะ
อืม
มาละเนาะ
เออ
น้องสาว งามเห็นอยู่บ่ล่ะเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็น
นั่นน่ะเนาะ เอาพี่น้องกะบ่กุ้งกะมาหาเพิ่นแล้วกะมาถามข่าวถามไทยกะได้ฮู้แล้วต้นปลายสาเหตุเป็นจังไดกะเพิ่นกะเป็นตาอีตนเด้อพี่น้องกะเบิ่งเบิ่งเฮือนเพิ่นอันนี้คือทางข้างเฮือนเพิ่นแนมซอดเลยว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางในก็แนมเห็นเลยพี่น้องสอดหมดเลยกะบ่กุ้งกะทางเบิ่งอยากอยากได้ผ้าแถบให้เพิ่นจัก สามสี่อันก็ใส่ทางด้านนี้คันคันเป็นไปได้ครับบ่กุ้งอยากใส่อ้อมหมดเลยผ้าแถบแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้จึงเปลี่ยนหลังคาให้มันเพราะว่าหลังคามุงหญ้าแล้วมันก็หัวแล้ว เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือก็บ่กุ้งก็ยินดีต้อนรับเด้อก็ต้อนรับบ่กุ้งก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ <laughs> ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี